สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดง ก็เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวสารกัน ก็รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราก็ไปอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเย็นนี้พร้อมๆกันได้เลย มาเริ่มต้นกันที่บทสัมภาษณ์ของริโอ เฟอร์ดินานด์ก่อนเลยนะคะ ล่าสุดริโอ เฟอร์ดินานด์ได้ออกมาปกป้องบรูโน่นะคะว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของปีศาจแดงนะคะ และคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ชอบบอกว่าบรูโน่เนี่ย acting มากจนเกินไป มันไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะคะ ก็สำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดสในช่วงที่เขาเนี่ยถูกแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมคนใหม่นั้น มันก็มีบรรดาผู้รู้หลายต่อหลายคน รวมถึงแฟนบอลบางส่วนได้ออกมาวิเคราะห์ประมาณว่าบรูโน่อาจจะยังไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่ เนื่องจากเขาเป็นคนไม่ค่อยคุมอารมณ์ของตัวเองได้ เอะอะอะไรก็มักจะโวยวาย หรือว่าออกแอคชั่นมากกว่าปกติอยู่เสมอ ซึ่งประเด็นนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาทางริโอ เฟอร์ดินานด์เขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านช่อง YouTube ของตัวเองด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยนะกับบรรดากูรูที่ออกมาวิจารณ์บรูโน่ เฟอร์นันเดสแบบนั้น โดยริโอเขาบอกประมาณว่าผมเนี่ยปวดหัวมากๆเลยนะ ในตอนที่ผมได้ยินข่าวว่ามีกูรูหลายต่อหลายคนบอกว่าบรูโน่ไม่เหมาะที่จะเป็นกัปตันทีมคนใหม่ของเรา ผมเนี่ยอ้าปากอึ้งแล้วก็คิดในใจว่าพวกเขากล้าดียังไงที่มาวิพากษ์วิจารณ์บรูโน่ เฟอร์นันเดสแบบนั้น เขาเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สร้างสรรค์เกมดีที่สุดคนหนึ่งของลีกเมื่อซีซั่นที่แล้วนะ รวมถึงฤดูกาลปัจจุบันเขาก็เล่นได้อย่างโดดเด่น และก็มีหลายๆจังหวะที่เขาก็สามารถสร้างสรรค์เกมได้ เขาเนี่ยเป็นนักเตะที่หาโอกาสในการทำประตูให้กับเพื่อนๆได้อย่างสม่ำเสมอ และมันเป็นมาตรฐานของเขาที่จะหาใครมาเปรียบเทียบยากมากๆ ตั้งแต่ที่บรูโน่มาร่วมกับยูไนเต็ดเขาก็แสดงผลงานที่ดีออกมาให้เราเห็นในทันที ในเรื่องของสถิติและการสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตู เขาผ่านบอลได้และเขาก็แอสซิสต์ได้ ซึ่งถือเป็นหนึ่งคนที่ทำผลงานได้ดีมากๆในพรีเมียร์ ลีกอังกฤษ แล้วผมคิดว่าบรูโน่เหมาะสมมากๆที่จะเป็นกัปตันทีมของปีศาจแดง ริโอ เฟอร์ดินานด์ก็แสดงทัศนะเอาไว้ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยดีกว่านะคะว่าบรูโน่เนี่ยตั้งแต่ที่ย้ายเข้ามานั้น เขาทำสถิติแอสซิสต์ไปกี่ครั้งแล้วนะคะ โดยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ บรูโน่ทำประตูไปทั้งสิ้น หกสิบห้า ประตู ส่วนแอสซิสต์เนี่ย ห้าสิบห้า ครั้งนะ จากการลงเล่น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เกมในทุกรายการ ซึ่งก็ต้องบอกว่าสถิติเนี่ยมันดีมากๆเลย น่าจะเป็นสถิติที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ ลีกอังกฤษซะด้วยซ้ำ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวของแฮร์รี่แม็กไกวร์ต่อเลยนะคะ เพราะเห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ยปีศาจแดงได้แจ้งไปที่เวสต์แฮมแล้วนะคะว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์จะยังคงอยู่กับทีมต่อนะคะ ก็สำหรับในช่วงนี้ก็มีข่าวลือออกมาประมาณว่าก่อนตลาดนักเตะจะปิดลงเนี่ยทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะพยายามดึงแฮร์รี่แม็กไกวร์เข้าสู่ทีมอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็เตรียมที่จะยื่นเงินประมาณสัก สามสิบ ล้านปอนด์เพื่อที่จะสู่ขอเขา เพียงแต่ทว่าล่าสุดค่ะมันมีสื่อระดับสูงอย่างเดอะไทม์ซึ่งสื่อนี้เนี่ยถือว่าเป็นสื่อที่มีความน่าเชื่อถือมากๆนะคะ ไม่ค่อยลงข่าวอะไรมั่วๆซั่วๆนะ ได้ออกมายืนยันนะคะว่าในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แจ้งไปที่เวสต์แฮมแล้วนะคะว่าพวกเขาจะเก็บแฮร์รี่แม็กไกวร์เอาไว้กับทีมต่อไป ซึ่งมันก็เป็นไปตามความต้องการของตัวนักเตะเอง เพราะแฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นไม่ต้องการที่จะย้ายออกจากปีศาจแดงนะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางสื่ออย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวได้รายงานเพิ่มเติมเอาไว้ว่า จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยทางขุนค้อนก็ใกล้มากๆแล้วนะคะ ที่จะได้ตัวของแฮร์รี่แม็กไกวร์เพียงแต่ค่าเหนื่อยที่แฮร์รี่แม็กไกวร์เรียกร้องเนี่ยมันจะอยู่ในระดับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งมันก็เป็นจำนวนเงินเท่าๆกับที่เขาได้รับอยู่กับแมนยูไนเต็ดนั่นแหละ แต่ทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยให้ได้เต็มที่เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น ทำให้สุดท้ายเนี่ยแฮร์รี่แม็กไกวร์คิดว่างั้นก็คงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องย้ายออกไปอยู่กับเวสต์แฮมแต่อย่างใดนะคะ เพราะยังไงถึงเขาจะอยู่กับปีศาจแดง ยังไงก็ได้รับค่าเหนื่อยแบบสบายๆใจเฉิบอยู่แล้ว ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของดีนเฮนเดอร์สันกันต่อนะคะ เพราะมีการเปิดเผยออกมาแล้วนะคะว่าในค่ำคืนนี้แหละที่ดีนจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับคริสตัลพาเลซ ก็สำหรับดีนเฮนเดอร์สันในตอนนี้ก็ตรวจร่างกายอะไรผ่านกับสโมสรคริสตัลพาเลซแล้วนะคะ ส่วนเรื่องค่าตัวเนี่ยก็เห็นบอกว่าตกลงกับปีศาจแดงได้ว่าน่าจะจบกันที่ สิบห้า ล้านปอนด์ แล้วก็จะมีออปชั่นเสริมอีกเพิ่มเติมประมาณ ห้า ล้านปอนด์โดยความคืบหน้าล่าสุดของดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยมันมีสื่ออย่างสกายสปอร์ตได้ออกมาเปิดเผยว่าน่าจะเป็นในค่ำคืนนี้ที่ดีนจะทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับคริสตัลพาเลซแล้วก็เช่นเดียวกันนะคะทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็น่าจะทำการเปิดตัวผู้รักษาประตูอย่างอัลตายบายินเดียที่ในตอนนี้เนี่ยก็ตรวจร่างกายผ่านเป็นที่เรียบร้อยรวมถึงสัญญาส่วนตัวก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งอัลตายบายินเดียก็จะเข้ามาเสียบแทนในตำแหน่งของดีนเฮนเดอร์สันนั่นแหละแล้วก็น่าจะมีการเปิดตัวในระยะเวลาไล่เลี่ยกันนะคะ ส่วนสำหรับถ้ามีใครบางคนสงสัยว่าแล้วทำไมปีศาจแดงถึงได้ปล่อยดีนออกไป ทางทางที่เขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ฝีมือดีอีกคนนึง ทางสื่ออย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวบอกว่าหลักๆมันเป็นเพราะดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยเขาต้องการลงสนามอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยมือหนึ่งของทีมมันจะเป็นทางด้านอังเดโอนาน่า ดีนก็เลยเลือกที่จะย้ายออกไปเล่นให้กับคริสตัลพาเลซดีกว่านะคะ เพราะในตอนนี้เนี่ยคริสตัลพาเลซไม่มีผู้รักษาประตูมือหนึ่งให้ใช้งานนะคะ เพราะนายทวารอย่างบิเซนเต้ไกวต้าในตอนนี้เห็นบอกว่าเขาไม่ยอมที่จะลงสนามให้กับคริสตัลพาเลซนะคะ เนื่องจากมีปัญหาภายในเกิดขึ้นนะ ประมาณว่าก่อนหน้านี้เคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์สโมสรนะคะ ก็เลยถูกสโมสรเนี่ยสั่งแบนไปในทันที แล้วสโมสรก็ผลักดันแซมจอห์นสตันขึ้นมาเป็นมือหนึ่งแทนนะคะ ซึ่งดีนก็จะเข้าไปแย่งมือหนึ่งกับแซมจอห์นสตันคนนี้นี่แหละ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวของแข้งในตำแหน่งแบ็กซ้ายกันต่อเลยนะคะ พอล่าสุดมันมีสองสื่อใหญ่ได้รายงานออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้เพิ่มแข้งเป้าหมายที่พวกเขาต้องการเอาไว้อีกสองคนแล้วนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะ ในตอนนี้เนี่ยแมนยูไนเต็ดนำโดยเอริกเทนฮากได้กลับเข้ามาในตลาดนักเตะอีกครั้งแล้วนะคะ หลังจากที่ลุคชอมีอาการบาดเจ็บแบบเฉียบพลันนะ และในตอนนี้นักเตะที่เทนฮากต้องการมากที่สุดก็คือนักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้าย และในช่วงนี้เนี่ยมันจะมีแข้งหลายๆคนที่ถูกจับเข้ามาเชื่อมโยงกับปีศาจแดง แต่หลักๆก็คือมาร์คคูคูเรยานักเตะแบ็กซ้ายของเชลซี เพราะในตอนนี้ได้มีการติดต่อขอยืมตัวไปแล้วนะคะ รอก็เพียงแค่การตอบกลับของเชลซี เพียงแต่ทว่าล่าสุดค่ะมันมีสื่อสองสื่อใหญ่ที่ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าปีศาจแดงได้เพิ่มลิสต์รายชื่อแค่ในตำแหน่งแบ็กซ้ายเข้าไปอีกสองคนแล้วนะคะ โดยสื่อแรกก็คือจาลูก้าดิมาซิโอนักข่าวสายฟุตบอลอิตาลี จาลูก้าดิมาซิโอได้ออกมาเปิดเผยว่าปีศาจแดงเนี่ยได้ใส่ลิสต์รายชื่อนักเตะที่ชื่อว่าเลโอนาร์โด สปีนาโซล่าแข้งของสโมสรโรม่านะคะ แล้วก็จะมีสื่ออย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวบอกว่าปีศาจแดงเนี่ยได้เพิ่มลิสต์รายชื่อแข้งที่ชื่อว่าลุคโทมัสนักเตะจากเลสเตอร์ซิตี้เอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆข่าวนี้เนี่ยมันคือสองข่าวนะ แต่แอดมินก็เล่าให้มันเป็นข่าวเดียวเลยก็แล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา อย่างไรก็ตามนะคะ ทั้งสปีนาโซล่าแล้วก็ลุคโทมัสเนี่ยแมนยูไนเต็ดก็ยังคงให้ความสนใจในแบบเบื้องต้นเท่านั้น และเป้าหมายในตอนนี้ก็ยังคงเป็นมาร์คคูคูเรยานักเตะของเชลซีเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่ง และไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ ปีศาจแดงยังไม่มีนโยบายในการซื้อขาด ทุกๆดีลจะเป็นการขอยืมตัวมาใช้งานในแบบระยะสั้นเท่านั้น ซึ่งก็น่าจะยืมมาใช้งานจนแค่จบเดือนมกราคมที่จะถึงนี้เท่านั้นนะคะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเย็นนี้ ก่อนที่จะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะคะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ สวัสดีค่ะ